รวมคาดการณ์ราคาไทย iPhone 13 ทุกรุ่นนะครับผมราคาจะเท่าไหร่ มันจะแพงขึ้นเยอะไหมหรือว่ามันจะถูกลงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ก็หลังจากที่ตี๋ ice นะครับได้สรุปข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ iPhone 13 นะในหลากหลายด้านนะครับผมในเรื่องของสเปคในเรื่องของดีไซน์อะไรต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีอันนึงที่ไม่ได้เจาะลึกก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยก่อนเปิดตัวนี้เนี่ยใกล้จะเปิดตัวแล้วนะ ราคาที่หลุดลือๆกันมาเนี่ยของ iPhone 13 ทุกรุ่นนะครับผมมันมีราคาเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วถ้าตีเป็นราคาในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันจะสักกี่บาทนะครับผมเผื่อ หลายๆคนจะได้เตรียมตัวเตรียมเงินนะครับผมบางคนไป ขายที่ขายนานะครับมาซื้อ iPhone หรือว่าไปกู้เงินไม่ใช่ก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะ จะได้เตรียมตัวเตรียมเงินกันถูกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันในแบบว่าลึกๆทุกรุ่นเลยทุกความจุด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรดีๆแบบนี้แล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับ iPhone 13 แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมตี๋ ice ก็เคยทำการคาดการณ์ราคาของตัว iPhone 13 ไปแล้วในช่วงตอนเดือนมิถุนา1รอบแล้วนะครับผมแต่พอระยะเวลามันผ่านไปผ่านไปผ่านไปจนใกล้จะเปิดตัวนะครับมันมี การมาของหลายๆข่าวนะครับผมที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยราคาคาดการณ์ของ iPhone 13 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม จากเดิมที่ตี๋ ice ได้คาดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผมว่า iPhone 13 เนี่ยมันจะมีการเปิดตัวราคาออกมาน่าจะเท่ากันกับตัวของ iPhone 12 เลยนะครับผมคือเปลี่ยนราคาเปลี่ยนน้อยมากเรียกได้ว่าจะมาแทนสล็อตตัวของ iPhone 12 ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะอย่างตอนนั้นเนี่ยคิดว่า iPhone 12 mini นะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 64 กิกเนาะก็จะเริ่มในราคาอยู่ที่ 25,900 นะครับผมคือเท่ากันกับตัวของ iPhone 12 mini เลยนะความจุ 128 กิกก็ 27,900 บาท 256 กิกก็ 31,900 บาท คือราคาเท่ากันเลย ส่วน iPhone 13 นะครับผมตอนนั้นเนี่ยในช่วงกลางปีนะครับผมก็คิดว่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ 64 กิก 29,900 บาทนะครับผม 128 กิกนะครับ 31,900 บาท แล้วก็ 256 กิกนะครับผม 35,900 บาท คือมันเท่ากันกับตัวของ iPhone 12 เลยนะครับส่วน 13 Pro นะครับผม 128 กิกเริ่มต้นนะ 58,900 บาทนะครับ256 กิก 42,900 บาท 512 กิกนะครับ 50,900 บาท แล้วก็อีกหนึ่งความจุที่เขาคิดว่าจะเพิ่มเติมเข้ามาคือ1 เทราไบต์ตอนนั้นคิดว่าประมาณ 56,900 บาทนะครับผมเป็นราคาที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาแต่คิดว่าไม่น่าจะสูงเกินไปนะส่วนของ iPhone 13 Pro Max ตอนนั้นนะครับคิดว่าเริ่มต้น 128 กิกนะครับผมอยู่ที่ 42,900 บาท 256 กิก 46,900 บาท 512 กิก 54,900 บาท แล้วก็1 เทราไบต์ 60,000 กับอีก 900 บาทนะครับผมอันนี้เป็นราคาที่เคยคาดการไว้ในช่วงของกลางปีนะครับแต่พอมาใกล้ที่จะเปิดตัวจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวนะครับผมข่าวว่าราคาของ iPhone 13 เนี่ยจะแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมเนื่องจากต้นทุนการผลิตในเรื่องของชิปต่างๆเนี่ยมันจะมีราคาที่สูงมากยิ่งขึ้นเลยส่งผลกระทบให้กับว่าเฮ้ย iPhone 13 ที่จะใช้ชิปอะไรหลายๆอย่างใหม่ๆตอนนี้ที่มันราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีราคาสูงขึ้นตามราคาชิปไปด้วยหรือเปล่านะครับผม จนมันมีราคาใหม่ออกมานะครับผมจากฝั่งของประเทศจีนนะฮะว่าเฮ้ยหลังจากว่าข่าวลือว่าชิปเนี่ยมันจะมีราคาสูงขึ้นมันก็เลยมีราคาของ iPhone 13 ที่มีการปรับตัวตามข่าวลือในเรื่องของชิปตรงนี้ออกมาใหม่นะครับผม ซึ่งราคาตรงนี้นะครับผมตี๋ ice อ่านไปก็รู้สึกว่าโอ้โห มันจะแพงขึ้นเบอร์นี้เลยเหรอ <laughs> หลายๆคนเริ่มจะเสียได้ทำไมแพงขึ้นขนาดนี้นะครับผมอย่างตัวของ iPhone 13 mini นะครับ รุ่นเริ่มต้น 64 กิกนะฟังดีๆนะครับ จากเมื่อกี้ 25,900 ใช่ไหมแต่พอมีเรื่องของชิปขึ้นมานะครับผมราคาจะโดดไปอยู่ที่ 27,000 กับอีก 900 บาทนะครับผม ก็โหเนื่องด้วยจาก ข่าวของชิปต่างๆเนี่ยโหมันทำให้ราคามันโดดขึ้นไป 2,000 บาทเลยนะครับผมส่วนความจุ 128 กิกนะครับผมราคาก็น่าจะโดดขึ้นไปอยู่ที่ 30,000 กับอีก 900 บาทนะครับโอ้โหอันนี้ก็น่าจะแพงขึ้นมาประมาณ 3,000 เลยนะครับแล้วก็ตัวของความจุ 256 กิกนะน่าจะไปแตะอยู่ที่ 34,900 บาทได้เลยนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่นะและในตัวของ iPhone 13 นะครับผมอันนี้รุ่นความจุ 64 กิกก็ราคาจะโดดไปเลยนะครับผมเป็น 31,000 กับอีก 900 บาทนะครับ ก็บวกไปประมาณ 3,000 เลยนะครับส่วน 128 กิกก็คาดว่าจะอยู่ที่ 34,900 บาทแล้วก็ตัวของความจุ 256 กิกนะครับผมก็จะโดดไปเลย 38,000 กับอีก 900 บาทเลยนะครับโอ้โห แค่ 13 ความจุสูงสุดก็ปาไปเกือบจะ 40,000 แล้วนะฮะโอ้โห มากันที่ตัวโปรกันบ้างนะราคาหลังจากที่มีข่าวว่าชิปมันจะแพงขึ้นนะครับตัวนี้ความจุจะเริ่มต้นอยู่ที่ 128 กิกนะครับผมโดยราคาของ iPhone 13 Pro นะครับจะอยู่ที่ 42,000 กับอีก 900 บาทนะครับโอ้ยโดดไปแล้ว 40,000 นะครับผม จากเดิมเนี่ยจากเดิมเท่าไหร่นะ 38,000 นะครับโดดไป 42,000 เลยนะ ส่วนความจุถัดมาใน ข่าวลือรอบใหม่นี้นะครับผมเขาบอกว่าแก๊ง iPhone 13 Pro เนี่ยจะตัดความจุนะครับผมตัวของ 256 กิกออกไปนะครับผมถอดออกไปเลยแล้วก็โดดข้ามมาเป็น 512 กิกแทนนะครับอ้าวเอาแล้วนะฮะโดดมาเป็นความจุที่สูงขึ้นนะครับราคาขั้นกลางตรงนั้นมันก็จะหายไปเลยนะอันนี้ก็ต้องเผื่อเงินไว้เผื่อใครที่คิดว่าจะซื้อ iPhone 13 นะครับผมตัวของ 156 กิกอาจจะไม่มีแล้วนะครับโดยก็จะโดดมาเป็น 512 กิกเลยนะครับซึ่งราคาก็จะประมาณอยู่ที่ 52,000 กับอีก 900 บาทนะครับ ลาไป 50,000 แล้วนะฮะ <laughs> และอีกหนึ่งความจุก็คือความจุ1เทเลไบต์ซึ่งคาดว่าจะเป็นความจุใหม่และก็จะคิดว่าราคาก็น่าจะโดดสูงไปเยอะมากๆเลยนะครับผมโดยที่เขาคาดการณ์ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 66,000 กับอีก 900 บาทในตัวของ iPhone 13 Pro ก็ปาไป 60,000 แล้วนะครับโอ้โห นะส่วนตัวท็อปสุดนะครับพี่ใหญ่สุดอย่างตัว iPhone 13 Pro Max ตัวนี้เริ่มต้นก็ 128 กิกเหมือนเดิมนะครับผมราคาคาดการณ์หลังจากค่าเรื่องของชิปต่างๆจะอยู่ที่ 46,000 กับอีก 900 บาท และในตัวของความจุ 512 กิกนะครับผมจะอยู่ที่ 56,000 กับอีก 900 บาทและความจุ1เทเลไบต์ max สุดแล้วก็ยัง max ขึ้นไปอีกนะครับผม1เทเลไบต์เขาบอกว่าราคาจะสูงโดดไปเลยอยู่ที่ 70,000 กับอีก 900 บาท ไปแล้วไปเลข 70,000 กันแล้วนะครับผมโอ้โห ตายเถอะนะฮะ ซื้อ iPhone เครื่องหนึ่ง 70,000 เลยเหรอนะฮะโอ้โหนะก็ถือว่าเป็นราคาที่มีการปรับตัวขึ้นแรงตามไปด้วยนะครับกับเรื่องของชิปที่มันแบบมีความต้องการแล้วมันขาดตลาดมีการปรับตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้ iPhone 13 เนี่ยในทุกรุ่นนะครับน่าจะมีการปรับราคาที่สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองยังไงใครที่กำลังเล็งๆเอาไว้อยู่อันนี้ยังต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาที่แค่คาดการณ์เท่านั้นนะยังไม่เป็นราคาจริงๆนะครับผมแต่อันนี้ตี๋ ice ก็ลองเอามา รวมคาดการณ์ให้เพื่อนๆได้เตรียมเงินเตรียมใจเตรียมอะไรเผื่อไว้นะครับผมและที่เอามาตรงนี้เนี่ยพยายามให้มันเป็นราคาที่มันบวกภาษีของประเทศไทยไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะได้แบบเฮ้ยไม่ต้องมีคนมาถามว่าอันนี้บวกภาษีแล้วหรือยังนะครับพยายามบวกภาษีเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วไปอ้างอิงกับตัวของ iPhone รุ่นเดิมๆด้วยนะครับผมที่เขาบวกภาษีอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามแบบให้ครบจบๆเลยนะยังไงก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะครับผมว่าเปิดตัวมาจริงๆแล้วเนี่ยราคามันจะโดดสูงแพงไปอย่างในระลอกที่2ที่ TI เอามาคาดการณ์ตอนนี้หรือเปล่าหรือว่ายังคงแบบ ยังคงแบบราคาเบาๆสบายๆขึ้นมานิดนึงเท่าเดิมเท่าเดิมเหมือนกับตอนของ iPhone 12 อย่างที่หลุดมาตอนในช่วงกลางปีนะครับผมแต่จริงๆใจก็อยากจะลุ้นไม่อยากให้มันเป็นราคาหลังเลยนะอยากให้เป็นราคาแรกๆน่าจะแบบ safe safe สำหรับผู้ใช้งานอย่างเราๆมากกว่านะด้วยเศรษฐกิจมันเป็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมหลักแพงไปขนาดนั้นนะคิดว่าคนไทยก็น่าจะลำบากอยู่เหมือนกันนะ ยังไงก็ฝากกันเพื่อนเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อมีใครที่กำลังรอ iPhone 13 อยู่เนี่ยจะได้เตรียมเงินเตรียมใจเตรียมตังเตรียมอะไรไว้ถูกก่อนที่ iPhone 13 จะเปิดตัวเนี่ยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งให้ได้แบบว่า รู้แล้วก็เตรียมใจเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าสำหรับใครนะครับผมที่คิดว่าตัวเองเนี่ยโอเคไม่ได้รอ iPhone 13 หรอกราคาอะไรยังไงก็ช่างมันนะครับรอ iPhone รุ่นเก่าลดราคานะยังไงก็สามารถไปตรวจสอบราคาของ iPhone รุ่นเก่าๆต่างๆได้นะครับผมที่เว็บ cheapao.com นะครับผมตรงนั้นก็จะมีการรวมราคา iPhone ต่างๆนะครับผมหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆเกี่ยวกับ iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยลงไปในเว็บชี้เป้าลองเข้าไปตรวจสอบว่าลองเข้าไปเช็คดูในเว็บชี้เป้าได้นะครับผมยังไงก็ฝากเว็บชี้เป้าไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จะไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ